กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดยนะฮะผลิตภัณฑ์นะฮะขมิ้นชันตาบีจีนะฮะแตกต่างอย่างสิ้นเชิงนะฮะขมิ้นชันตาบีจีกับขมิ้นชันที่ขายอยู่ตามท้องตลาด
ครับ
แล้วก็ขายอยู่ตามร้านสะดวกซื้อนะฮะอันนั้นก็อาจจะซอง 20-30 บาท แต่คุณอาจจะต้องทานประมาณ 3-4 ซองนะฮะถึงจะรู้เรื่องนะฮะ
อืม ครับ
เพราะว่าปริมาณการใส่มันแตกต่างกันเพราะของเราเนี่ยใส่ 400 มิลลิกรัมนะในเนื้อขมิ้น แล้วก็ความสะอาดดิฉันก็ไม่ทราบว่าของเขาสะอาดได้มากน้อยขนาดไหนอาจจะสะอาดก็ได้
ครับ
แต่การบดของขมิ้นชันทั่วไปเนี่ยเขาจะใส่ทั้งเปลือก
อืม
คือบดเปลือกลงไปด้วยนะฮะเพราะว่าเขารีบเขาก็ใส่บดเปลือกลงไปเลยนะฮะแต่ขมิ้นชันตาบีจีเนี่ยสกัดเอาเปลือกออกเหลือแต่เนื้อขมิ้นแบบ
อืม
100% นะฮะแล้วนำไปบดผง เมื่อบดผงเสร็จปั๊บเนี่ยใส่ในแคปซูลเนี่ยนะฮะมันเขาจะใส่ในปริมาณที่มากกว่า นั่นก็คือ 400 มิลลิกรัม นั่นก็หมายความว่าคุณจะได้เนื้อขมิ้นชัน และก็ประโยชน์จากขมิ้นชันเนี่ย 100% นะฮะ
ครับ
ปวดท้องจุกเสียดแน่นเฟ้อนะฮะเป็นโรคกระเพาะนะฮะกรดไหลย้อนทานตัวนี้นะฮะไม่ถึง 10 นาทีรู้เรื่องคุณผู้ชม วันนี้ซื้อไว้เก็บเป็นยาสามัญประจำบ้านนะฮะสำหรับขมิ้นชันตาบีจีมาพร้อมโปรโมชั่นหลักร้อยค่ะ
โปรโมชั่นวันนี้เลย1กระปุกมี30แคปซูลด้วยกันนะฮะกระปุกละ290 บาทนะครับแต่วันนี้มีจัดโปรสบายกระเป๋าด้วยซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยนะครับซื้อ5กระปุกนะฮะราคาเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นสนใจนะครับโทรได้เลยครับเบอร์นี้ครับ095 718 4624นะครับหรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนใครนะครับสนใจนะฮะอยากจะลงโฆษณากับรายการเราเมาส์มันคันปากนะฮะนี่เลยครับสามารถติดต่อได้เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ
ค่ะ
เบอร์นี้นะครับ 090 089 9995 นั่นเองจ้า
ข่าวต่อไปค่ะ
เราไปดูคุณนิกคุณาธิปกันนิดหนึ่งครับตัดพ้อชีวิตบอกว่าแบกปัญหามา3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยขยับตัวอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยเป็นดราม่าแบบว่าตอนนี้ชีวิตเครียดแล้วก็โคตรพังเลยนะฮะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะครับนักแสดงหนุ่มอย่างนิกคุณาธิปเองก็ได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวหลังถูกเชื่อมโยงปมโมอามีนาครับเล่าเรื่องราวของพี่สาวคนสนิทอย่างคุณแตงโมว่าเคยโดนผู้ชายเนี่ยกระโดดถีบนะครับซึ่งเจ้าตัวก็ชี้แจงว่าตั้งแต่คบกันมาเนี่ยแม้จะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างแต่ไม่เคยนะครับทำร้ายร่างกายกันแน่นอนนะฮะไม่ใช่แค่กับโมกับแฟนคนอื่นก็ไม่เคยเช่นเดียวกันเพราะผมเนี่ยไม่เคยทำร้ายผู้หญิงนั่นเอง
อืม
ล่าสุดนะครับประเด็นนี้นะฮะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมากับนิกคุณาธิปนะคุณผู้ชมเจ้าตัวเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความนะฮะตัดพ้อลงใน
ค่ะ
Facebook ส่วนตัวบอกว่า 2-3 เดือนมานี้ที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องแบกรับปัญหากับสิ่งที่เราเนี่ยไม่ได้ทำทั้งที่อยู่เฉยๆแท้ๆเลย
อ่า
ขยับตัวนิดขยับตัวหน่อยก็คือดราม่า
ค่ะ
ต้องมามีความเครียดกับกระแสบ้าๆบอๆถ้าจะรีวิวสั้นๆชีวิตช่วงนี้คือแย่แบบงงๆทั้งที่มันกำลังจะดีมากๆโคตรพัง
ค่ะ ค่ะ อืม
สงสารคนรอบข้างทุกคนอันนี้เป็นการโพสต์จาก Facebook ของนิกคุณาธิปนะฮะ
ค่ะ
ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจหนุ่มนิกเยอะเลย
ค่ะ
นะบอกให้สู้ๆกับปัญหาที่เจอนะฮะแต่เราก็ไม่รู้ว่า
ค่ะ
สภาวะรอบข้างของนิกคุณาธิปตอนนี้เจอปัญหาอะไรมาบ้างนั่นเองนะครับ
อืมนะคะ
โอ้โหตั้งแต่แบบ
นี่เขาบอกเขาจะฟ้องนี่
นิกเหรอ
ฟ้องนั่นแหละ
นั่นแหละอันนี้ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้ที่เขาโพสในเฟซไง
ไม่เขา ฟ้องมีคนบอกว่าไม่รู้ว่าเขาจะฟ้องเพราะว่าเพื่อนพี่เต๋าเขา
ครับ
คือเขาเล่ารายละเอียด
อืม
แต่เราก็ไม่ขอเล่าในนี้ก็แล้วกันก็เอาสมมุติแล้วกันสมมุติไม่เกี่ยวกับน้องนิกแล้วกันนะคะ
ครับ
ผู้ชายคนหนึ่งเธอก็รู้ใช่ไหมผู้ชายมันผู้ชายแท้เนี่ยมันจะรักรถมันมากใช่ไหม
อืม
รักยิ่งกว่าเมีย
อืม
รักยิ่งกว่าลูก
อืม
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้ดักผู้หญิงเนี่ยพอมันเลยไม่ได้ดั่งใจเนี่ย ก็จะทำอะไรผู้ชายไม่ได้ก็จะไปทำกับรถ
อืม อืมของรักของหวง
เออแล้วมึงคิดว่าจะเหลือไหมผู้หญิงคนนั้น
อืม
ไปกระทืบรถมันอย่างเงี้ย
อืม
ไปตีรถมันอย่างเงี้ยไปถีบรถมันอย่างเงี้ย
ครับ
เขาบอกแล้วผู้ชายก็รักรถยิ่งกว่าเมีย
อืม
แค่นั้นละค่ะก็นึกภาพกันเอาเองแล้วกันนะคะ
ครับนั่นแหละอันนี้ก็เป็นประเด็นดราม่าที่เขาโพสต์กันมานะครับ
<laughs> นะคะ ค่ะ
เราไปดูอีกคนหนึ่งดีกว่าคุณผู้ชมต่อเนื่องเลยคุณบีม ศรัณยูดีกว่าพลังใบดีนะฮะบอกว่าไม่ฝืนดราม่าครับปรับคอนเทนต์พลังใบเบาลงแล้วตอนนี้นะฮะเวลาลงคลิปต่างๆนะครับเครียดโดนด่าว่าเป็นคนเมายานั่นเองนะฮะล่าสุดอย่างบีม ศรัณยูเองเจ้าของคอนเทนต์บีมพลังใบครับนักแสดงหนุ่มได้มีการเปิดใจถึงเรื่องดราม่าคอนเทนต์พลังใบที่เกิดขึ้น
ค่ะ
โดยบีมเนี่ยก็บอกว่าตอนที่เป็นดราม่าเนี่ยบีมก็ได้ปรับคอนเทนต์นะฮะ
ค่ะ
พอได้รู้จักเขาเรียกว่ารู้ว่าคอนเทนต์นั้นนั่นดีไม่ดีดีไม่ดีฟังจากหลายๆคนว่าประชาชนเขารับอะไรได้รับอะไรไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยรู้กรอบในการเล่นนะครับอ่ะเราสนุกอย่างไรเพื่อไม่ให้เดือดร้อนคนอื่นก็อยากจะรู้ปรับมาเรื่อยๆปรับมาโดยตลอดคอนเทนต์ต่างๆครับจากที่เป็นถนนก็เป็นสนามแข่งจากที่เป็นบึงจากแม่น้ำเจ้าพระยาก็มาเป็นสถานที่ปิดแทนนะฮะในการขับลงขับเรือต่างๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วทุกๆคลิปเนี่ยเราได้ทำเรื่องการขออนุญาตทุกอย่างซึ่งมันเป็นเรื่องดีด้วยนะว่าเราเนี่ยได้มีการประสานกับเจ้าหน้าที่อย่างถูกต้องครับหน่วยงานที่ถูกต้องนะฮะแม้กระทั่งอย.เองก็มีการประสานเหมือนกันเพราะพอลงคลิปดังปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะมาลุมเลยครับว่า
ค่ะ อืม
ยังไงยังไงยังไงปรับนู่นปรับนี่ปรับนี่ปรับทุกอย่างเลยฉะนั้นทำคลิปทั้งทีติดต่อไปหมดเลยว่าทุกอย่างต้องถูกต้องไม่ใช่ลงคลิปปุ๊บแล้วมาปรับไม่ได้
อ๋อค่ะ
บีมก็รอบคอบดีนะฮะตอนนี้เราปรับคลิปให้เด็กลงด้วย
อ่า
สุภาพ ดูมันดีขึ้นผู้หญิงดูได้ผู้ชายดูดีคุณป้าดูแล happy เขาบอกแบบนี้นะฮะผมก็ปรับเรื่องของคำพูดด้วยบางทีอาจจะมีคำหยาบบ้างอะไรบ้างแต่ก่อนเนาะเดี๋ยวนี้ก็ soft ลงดีลงให้มันเบาลงนะฮะไม่ได้โหดร้ายเหมือนตอนแรกๆ
โดยส่วนตัวเขาเป็นคนนิสัยดีนะคนเนี้ย
คราวนี้ก็เลยถามว่าตอนนั้นนะคนมองว่าเราเมายาเนี่ยรู้สึกอย่างไรนะฮะ
อืม
คุณบีมก็เลยบอกว่าความจริงเนี่ยใบไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยนะใบมันมีแค่สารไมทราเจนีนที่อยู่ในกาแฟดำเขาบอกแบบนี้นะกินแล้วก็ลดการเจ็บป่วยลดการอักเสบซึ่งที่อเมริกาเองเนี่ยวงการแพทย์เขามาใช้นานแล้วนะฮะบางคนบอกว่าโอ้โหกินพลังใบมันเหมือนคนเมายาไปเมายาด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้คุณบีมก็ต้องออกมาชี้แจงเพราะว่าบางทีเนี่ยคลิปบางคลิปเนี่ยบางทีเขาไลฟ์สดใช่ไหม1
ค่ะ อ๋อ เออ
ชั่วโมงแต่คลิปที่เขาแบบดูระห่ำ summer sale บ้าๆบอๆเนี่ยมันอาจจะแค่40
อ่า
วิอย่างเงี้ยคนตัดไปสั้นๆคนก็เลยแค่มองภาพนั้นพอคลิปนั้นลงไปปุ๊บคนก็เป็นนั่นแหละ
อ๋อ ไม่เป็นไร ดัง ดังค่ะลูก
เป็นกระแสดราม่ากันไปเลย
บ้านเขารวยลูกเจ้าของนี่ไงโชคอัพคายาบ้า
ครับ
นิสัยดีนะเด็กคนเนี้ย
ครับ
หลายคนไปร่วมงานมาเขาบอกนิสัยดีมากเลยน้องบีมเนี่ย เป็นคนนิสัยดีพี่ว่าเขาทำคอนเทนต์มากกว่าหรอชีวิตจริงเขาก็น่ารักนะ
ครับ
แต่ก็หลังๆไม่เห็นเมียเขาเลยอ่ะเขาแต่งงานเพิ่งแต่งงานไปนะพี่เต๋อจำได้อ่ะ
ครับ
เออ บีมแกยังภรรยาคนเดิมเปล่า บอกหน่อยแม่สงสัย <laughs> เห็นแกถ่ายทีไรไม่เคยมีแฟนกันเลยอ่ะ
อืม
เออ แต่เขาบ้านเขามีตังค์เนาะคนเนี้ย
ครับ
เห็นตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการ
ครับ
แล้วตอนหลังก็เข้าวงการ แล้วเพื่อนก็เอาไปทำงานเขาบอกอุ้ยนิสัยโอเคเลยนิสัยดีมาก
อืม ครับ
เป็นลูกคนมีตังค์
เออ
อาหารข้างทางกินได้ไม่เรื่องมาก
อืม ชิวๆติดดิน
ข้างทางนั่งได
ค้รับ
เหมือนคนปกติใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ
อืม ไม่ยึดมั่นถือมั่น
ไม่ยึดมั่นถือมั่น
อืมดีเลยอย่างเงี้ย
นะฮะเหมือนเพื่อนฉันคนหนึ่งชื่ออีแก่น
ครับ ครับ
กินข้างทงข้างทางกินได้หมด
อืม
ข้าวกงข้าวแกงข้าวผัดข้างทาง ร้อนขนาดไหนอีแก่นกินได้หมด
เออ
ไม่มีแบบต้องไปกินเหลาต้องไปกินภัตตาคารต้องไปกินในห้าง
ไม่เลือก
ต้องไปกินร้านโอ้อีแก่นกินนะนี่สะดวกซื้ออีแก่นเขาไม่เข้านะเขากินอาหารข้างทาง
อืม ครับ
ข้างทางอร่อย
อืม
นะคะเป็นคนที่กินข้างทางและข้างทางราคาสบายกระเป๋าด้วย
ครับ
กินอีแก่นสั่งไปเท่าไหร่อ่ะ 5-6 อย่างเท่าไหร่รู้ป่ะ200 5-6 อย่าง
อืม อืม ครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นห้างสรรพสินค้าไม่ต่ำกว่า500อ่ะ
ครับ
เห็นไหม นางกินเก่งนะคะ
ชิวๆสบายๆไป
นางชิวชิวเชล
เออถือว่าดีนะฮะ
โอกินข้างทางได้ไหมคะ
ได้ทุกอย่างอะเรื่อยๆเลยอะ
ไม่คือกินข้างทาง
ไม่กินข้าวเอาแค่กินข้าวพอ
ไม่ได้กินอย่างนั้นข้างทาง
กินอะไรอะ
กินข้างทาง
ไม่ได้ทำแบบนั้นไม่ได้
โขลกข้างทาง
ตำน้ำพริกเหรออ๋อขายน้ำพริกซื้อน้ำพริก
ได้ ได้ใช่ไหม
ได้ซื้อน้ำพริกข้างทางได้
ได้เพราะว่าที่บึงฉวากก็โขลกข้างทางนะคะ
ซื้อข้างทางได้นะฮะ
นะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะอย่างที่บอกไว้นะขมิ้นชันตาบีจีนะฮะเหมือนแต่แตกต่างนะคะเหมือนตรงที่เป็นขมิ้นชันเหมือนกันแตกต่างคือเขาวิธีการผลิตแตกต่างกันนะคะ
ครับ ครับ
เจ้าอื่นเขาอาจจะใส่ทั้งเปลือกไปเลยล้างไม่ล้างพี่เต๋าไม่ทราบเพราะไม่ได้เห็นแต่ของนี้เขาทำความสะอาดก่อนแล้วสกัดเอาเปลือกออกเหลือแต่เนื้อขมิ้นอิ่มๆเนี่ย
อืม ครับ
100% แล้วนำไปบดผงเมื่อบดผงเสร็จปั๊บเนี่ยปริมาณในการใส่ก็ใส่มากกว่าคือใส่400มิลลิกรัมนะฮะเจ้าอื่นไม่รู้ใส่อะไรไปบ้างนะคะอาจจะมีเนื้อขมิ้นประมาณกี่มิลลิกรัมพี่ไม่ทราบ
ครับ
แต่ว่านี่เขาใส่เต็ม400มิลลิกรัมเลยตามที่กฎหมายกำหนดเพราะฉะนั้นเนี่ยผลของการรับประทานมันจะเห็นผลมากกว่าปวดท้องจุกเสียดแน่นเฟ้อโรคกระเพาะกรดไหลย้อน ตัวนี้ไม่ถึง10นาทีรู้เรื่อง
ครับ
นะฮะไม่ถึง10นาทีรู้เรื่องอาหารเป็นพิษมันก็ช่วยได้นะฮะ เพราะว่าเคยทานไปแล้วก็อาหารเป็นพิษช่วยได้วันนี้ก็มา ซื้อเก็บไว้เป็นเขาเรียกว่าเป็นยาสามัญประจำบ้าน
ครับ
มาโปรพิเศษคุณผู้ชมลดราคาให้สำหรับรายการนี้รายการเดียวค่ะ
อ่ะจัดเลยครับ1กระปุกมี30แคปซูลด้วยกันครับกระปุกละ290บาทนะครับวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นเป็นเซตอย่างที่บอกไปโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยครับ5กระปุกเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจครับโทรได้เลยครับเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วนะฮะ 8 4624 นะครับหรือที่ LINE แอดสุขภาพดี สแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้กับขมิ้นชันตรา BG นะครับ
ค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับสนใจนะฮะอยากจะติดต่อลงโฆษณานะครับกับรายการเหลาเม้าส์มันส์คันปากเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วเช่นเดียวกันครับ 0900899995 นะครับ
ค่ะ พักสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ